จากกระแสข่าวชาวเน็ตนะฮะที่ได้ไปขุดคลิปต้องเต ธิติ ศรีนวลผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนั้นตอนไปออกรายการแฉเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ซึ่งหนึ่งในพิธีกรรายการก็คือน็อตวรฤทธิ์ที่ได้ถามคำถามครับว่าคุณแต่งตัวอะไรของคุณ คุณไม่ให้เกียรติรายการของพวกเราทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลจนเกิดเป็นดราม่านั่นเองครับและในเวลาต่อมานะครับหนุ่มต้องเตนั้นก็ออกมาเปิดใจครับว่าไม่ได้ติดใจไม่ได้โกรธไม่อยากให้เป็นดราม่าหรือทัวร์ไปลงอีกฝ่ายล่าสุดนั้นนะฮะหนุ่มน็อตวรฤทธิ์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นเจ้าตัวนั้นได้เขียนข้อความผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมๆกับการโพสต์ภาพคู่กับต้องเตครับว่า ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับก้าวเข้าสู่500 ล้าน #สัปเหร่อและขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้นต้องเรียนแจ้งว่าผมไม่มีเจตนาจะเหยียดน้องตามพาดหัวข่าวที่เห็นกันแต่ในรายการนั้นมันต้องมีประเด็นที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญซึ่งในวันนั้นประเด็นก็คือความคิดในการใช้ชีวิตของน้องที่แสดงออกมาเป็นตัวตนแน่นอนว่าคำถามอาจจะดูแรงและไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่มันเป็นรูปแบบของรายการซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นทั้งทีมงานและพิธีกรไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือเหยียดน้องใดๆน้องเป็นแขกของรายการซึ่งทางเรานั้นต้องให้เกียรติกันอยู่แล้วทุกอย่างเป็นไปตามสคริปต์ที่วางเอาไว้ส่วนตัวชื่นชมน้องในความสามารถด้วยซ้ำสำหรับคนที่ได้ดูรายการจบแบบไม่มีอคติจะเข้าใจว่าเป็นอย่างไรและสำหรับคนที่อ่านแค่พาดหัวข่าวโดยไม่ได้ไปตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดและตัดสินคนอื่นจากคำไม่กี่คำขอให้มีสติและวิจารณญาณมากขึ้นหลังจากนี้นะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะๆนะครับอย่าตกเป็นเครื่องมือของสื่อบางประเภทที่ต้องการให้สังคมแตกแยกกันเลยครับเราคนไทยรักกันไว้ครับแน่นอนครับว่าหลังจากที่น็อตนั้นนะฮะได้โพสต์เรื่องราวดังกล่าวออกไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องทั้งคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตในโลกออนไลน์ซึ่งข้อความที่หนุ่มน็อตเขียนไว้นั้นนะครับถือว่าเป็นการดึงสติให้ทุกคนนั้นเสพสื่ออย่างมีสตินั่นเองครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ